นะคะ ราศีที่ ทุกคนฟังนะราศีนี้จะเป็นราศีที่ต้องลงทุนน่ะถึงจะรวยอ่ะ แต่ก็ถือว่าดีนะ เพราะมันเป็นราศีที่ต้องขยับตัวเองละเพราะว่าปีหน้านี่พุ่ง ปีหน้ามันจะเป็นปีที่แบบว่ามองเห็นชัดน่ะแต่ปีนี้นะคะเห็นไหมพอปีท้ายๆก็จะเริ่มแผ่วๆนิดนึง ราศีนี้ทุกคนจะเป็นราศีที่ต้องเริ่มลงทุนต้องฝึกลงทุนอาจจะนำเงินบางส่วนไปฝากธนาคารลงทุนทองคำหรือลองซื้อของมาขายทีละนิดทีละหน่อยลองขายออนไลน์ดูซิลองลงทุนเล็กๆอย่าเพิ่งใหญ่นะเพราะว่าเขาอ่ะอยากให้คุณเห็นกระแสแห่งการลงทุน ลองเทรดหุ้นนิดนึงลองฝากลองไปธนาคารแล้วลองซื้อหุ้นตัวนี้ มันจะส่งกระแสมาบอกเลยว่าซื้อถูกตัว ได้กำไรจะไม่มีคำว่าขาดทุน ราศีที่ลงทุนแล้วดีมากๆแล้วหาคำว่าขาดทุนแทบไม่เจอเลย เริ่มตั้งแต่ธันวาคือราศี สิงห์ค่ะกรี๊ดกับชาวราศีสิงห์นะคะชาวราศีสิงห์คะ คุณต้องลงทุนนะคะคุณอยู่เฉยแล้วได้ตังค์ไม่มีนะจ๊ะเพราะดวงของคุณเนี่ยก็คือเป็นดวงที่ลงทุนแล้วได้เงินกำไรแน่นอนเหมือนกับลงทุนซื้อหวย10 บาทใต้พิภพได้แน่นอนนะคะได้แน่นอน ก็อย่าเพิ่งคาดหวังมากนะคะคุณก็ต้องทำบุญร่วม